พระเอกงานชุกหมอก้องสรวิทย์ก็ขอกองละครก้นครัวตัวแสบแวบมานำทีมน้องๆ The Idol Project ทรี พายุ ไอ ดี เก้า และพิมพ์ ไอ ดี สิบ ทำภารกิจส่วนเล็กๆที่เรียกว่ารัก ทางเลือกใหม่เพื่อชีวิตที่ยั่งยืน ที่ได้ระดมทุนจากการขายเสื้อยืดมะม่วงกวน และเงินสมทบทุนจากสปอนเซอร์ใจดีอย่าง DTAC นำไปจัดสร้างแปลงสาธิตเกษตรพอเพียงให้กับน้องๆ โรงเรียนวัดเจ้าแปดทรงไตร จังหวัดอยุธยา ได้ฝึกฝนและสร้างเสริมประสบการณ์และเป็นพื้นฐานที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจส่วนรวมของประเทศต่อไปอีกด้วยค่ะ
คือบริเวณที่เรามาตรงนี้ปีที่แล้วน้ำท่วมหนักเลยไล่แปลงสาธิตของเขาเนี่ยไปหมดเลยครับไก่เกยอะไรตายหมดเลยพอปีนี้มาทำให้ใหม่เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นจากที่ทำแปลงธรรมดาเนี่ยกลายเป็นแพ อย่างเช่นแพผักแพไก่อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่ามันในน้ำท่วมอีกมันจะได้ลอยได้
พวกเราก็ได้รวบรวมเงินทำบุญนะคะ ก็มาซื้อพวกเป็นผลผลิตพวกลูกเจี๊ยบ แล้วก็พวก
พืชพันธุ์ต่างๆ
พืชพันธุ์ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะโหวตของเราสองคนนะคะ ก็พิมพ์ ไอ ดี เก้า หรือ ไอ ดี สิบ นะคะ ส่งมาที่ สี่แปดสามแปดหกหกหก ค่ะ
ขอฝากรอบชิงนะครับ วันที่ สิบสี่ ที่ บี ซี Hall เซ็นทรัลลาดพร้าว สามารถโทรมารับบัตรเข้าชมกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่